เราต้องลองต้องดูพื้นที่ก่อนว่าเออขณะนี้ทำอะไรเด็กยังเพิ่งเข้าไปได้วันสองวันเนี่ยยังยังเหมือนจับปูใส่กระด้งอ่ะเด็กยังร้องไห้กระจองงอแง
แล้วแล้วงานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของครูและ
มันไปอยู่ที่สปค สำนักพัฒนาครูและบุคลากรทางศึกษาซึ่งเขาก็มีอบรมหลายเรื่องไง
อืม อืมอืม
คือเขาก็อบรมครูคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ครูภาษาอังกฤษเขาก็อบรมเฉพาะวิชาอะไรพวกนี้ไป
อืม
ทีนี้พออบรมครูแท็บเล็ตเนี่ยมันมันไปอยู่ในนั้นมันก็มันก็ยากอ่ะ ก็ต้องไปนั่งเจรจากันอีก
อืม เราจะแก้ปัญหายังไงคะอย่าง
แก้ปัญหาไง
อย่างเอ่อของปสองเนี่ยอาจจะเร่งด่วนนิดนึงเพราะว่าเด็กมันก็เริ่มครูก็เริ่มจะสอนแล้วเด็กเปิดเทอมแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม แต่คืออย่างนี้จะบอกว่าแก้มันก็ไม่ใช่ประเด็นใหญ่คือนึกออกไหมกระบวนการเนี่ย
เบื้องต้น อ่าอ่าไม่ใช่
ครูปสองเนี่ยถ้าใช้วิเทคนิควิธีอย่างที่ผมบอกอ่ะให้เด็กปหนึ่งเนี่ยมาสอนครูหลอกล่อให้ใช้แท็บเล็ตซะครูก็ไม่ต้องสอนไม่ต้องเป็นมากก็เพียงแต่ว่าให้เด็กเรียนรู้
อืม อืมอืม
ใช่ไหมส่วนไอ้เรื่องเอาคอนเทนต์อะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของนักเทคนิคที่อยู่เขตพื้นที่เขาเรียกว่าบุคลากร ไอ ซี ที เนี่ยจะลงไปช่วยโรงเรียนอยู่แล้วแต่ครูเนี่ยเอาเครื่องมือแท็บเล็ตเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสอนการเรียนรู้เท่านั้นเอง
อืม อืม อืมอืม
ครูไม่จำเป็นต้องใช้แท็บเล็ตมาสอนเด็ก
อืม
แต่ครูสอนให้เด็กเข้าใจคุณธรรมจริยธรรมอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น
อืมอืม
ถ้าเข้าใจอย่างนี้มันก็ทุกอย่างก็ง่ายเพราะแท็บเล็ตเป็นอุปกรณ์เครื่องมือชิ้นหนึ่งเท่านั้นในการเรียนรู้
อืม อืม
เป็นเสมือนกระดานดำชอล์กสมุดปากกาดินสอ แต่เพลินแท็บเล็ตเนี่ยมันรวมเข้าไปหมดกล้องถ่ายรูปสมุดปากกาดินสอหนังสือ
อืม อืม
วิทยุวิดีโอทีวี
อืม
อินเทอร์เน็ตมันอยู่ในแท็บเล็ตหมดไง
อืมอืม
ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้มันมีลูกเล่นเยอะ
อืม
แต่ถ้าเราพูดถึงว่าอุปกรณ์ที่เป็นหนังสือเนี่ยมันก็มีแค่เปิดอ่าน
เปิดอ่าน
เออเห็นไหม
รูดไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ นี่ถ้าครูเนี่ยใช้จินตนาการแล้วใช้สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการเรียนสอนมันก็คืออุปกรณ์ที่ครูจะใช้หลายลูกเล่นได้
อืม
ถ้าเข้าใจเนี่ยมันไม่ยากแหละ
อืมอืม
ตอนเริ่มปีแรกๆอาจจะอบรมให้แต่หลังๆไปเนี่ยครูมันจะถ่ายทอดกันเอง
พัฒนาอืม
เพราะจริงๆเนี่ยเรียนแค่ครึ่งชั่วโมงก็เปิดเครื่องเป็นปิดเครื่องเป็นอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมล่ะเพราะการเรียนรู้เนี่ยก็เพียงแต่เครื่องมือถามว่าทุกวันเนี่ยเธอใช้ iPhone เนี่ยต้องไปเรียนอบรมไหม เออ
อบรมอบรมค่ะ
อบรมกับใครเธอเห็นซื้อมากดที่มันไงเฮ้ยฟังก์ชันที่ทำไงวะ มันรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเองโดยไม่ต้องไปอบรมหรอก
เออ เออ
ถูกไหมล่ะขอให้มีเครื่องเรียนรู้กันแล้ว
อืม
เออมีแต่พวกไม่ค่อยกระดิกกันแหละถึงต้องอบรมเออเราก็นั่น ทีนี้แผนแผนของเราเนี่ย เนี่ยตอนเนี้ยพอวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ทำหนังสือแจ้งตลาดกลางทำรายงานแจ้งประกาศประกวดราคาก็ใช้
อืม อืม
TOR ตัวนี้ประกวดแล้ว
อืมอืม
ต้นเดือนวันที่หนึ่งถึงที่ห้าก็ขายแบบ ขายเอกสาร
อืม
ถูกไหมก็ใช้เวลาห้าวัน
ค่ะ
จากนั้นก็หยุดให้อีกสิบวันเพื่อไปดำเนินการ ทำเอกสารผู้ที่ซื้อซองเอกสารแล้วก็ไปทำเอกสารเสร็จแล้วก็มายื่น ยื่นประมาณวันที่สิบเจ็ดมิถุนา
อืม
จากนั้นก็ พอมายื่นเสร็จเราก็เริ่มดำเนินการตรวจเอกสารทดสอบเครื่องเชิงเทคนิค
อืม
ดูเครื่องประกอบอะไร แต่ละซองหกเครื่องมาดอกเทสอะไรก็ทำกันไป
อืม
จะไปถึงขั้นประมูลได้ประมาณปลายเดือนมิถุนา
อืม
ไม่ไป ไปมีชื่อกรรมการซ้ำซ้อนอะไรเป็นไปตามกฎหมาย
อ่า
นะเครื่อง คุณได้สิทธิ์เขาก็จะประกาศว่าต่อไปนี้บริษัทที่สามารถเข้าไปประมูลได้ก็คือบริษัทต่อไปนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า อืม
พอไปประมูลการประมูลเนี่ยดูเฉพาะราคาเองราคาตั้ง หนึ่งพันสองร้อย ล้านเคาะลงมาทีละสองล้านสองล้านสองล้าน
อืม
หนึ่งไม้ลดลงสองล้าน
อืมอืม อืม
คนที่ได้เสนอราคาต่ำที่สุดคือผู้ชนะ ชัดเจนป่ะ
ใช่คนที่เสนอราคาต่ำสุดก็คือผู้ชนะอยู่แล้วอาจารย์
นั้น สเปคเป็นไปตาม
แล้ว
TOR อยู่แล้วคุณต้องทำส่งเครื่องตามตามสเปคตามสัญญานี้พอคุณชนะก็มาเสนอ
ที่ว่าอยู่แล้วอืม
เซ็นสัญญากันว่าจะขายเครื่องแท็บเล็ตในราคาเท่านี้ตามตัวอย่างที่ให้เราดูนี่
อืม อืมอืม อืม
ไว้เลยว่าต้องเปิดไป อาจจะมีหนึ่งบริษัทได้ทั้งสี่อันเลย
อืมอืม
หรือ ได้กันคนละบริษัทคนละก้อนก็ได้หรือหนึ่งบริษัทได้สองก้อนได้สองโซนได้
อืม
ได้สามโซนได้
คือตอนนี้เราแบ่งเป็นสี่โซน
ถูกแต่การประมูลจะประมูลต่อเนื่อง
อืม
โดยไม่หยุด
อืมอืม
ถ้าเราเริ่มจากแปดโมงเนี่ย ทุกทุก สามสิบนาทีประมูลเสร็จก็อาจจะต่อหนึ่งชั่วโมงเขากะว่ามันจะเสร็จประมาณเย็น
อืม อืมถึงจะ
จบปุ๊บสมมติว่าเริ่มแปดโมงสิบเสร็จสิบโมงเสร็จแล้วรู้แล้วโซนที่หนึ่งรู้เราก็สรุปอะ
อืมอืม
ต่อโซนที่สอง สิบโมงถึงเที่ยง
อืมอืม
โซนที่สามเที่ยงถึงบ่ายสองโซนที่สี่บ่ายสองสี่โมงเย็นจบสองชั่วโมง
อืมอืม อืม
ก็ประกาศสี่โมงเย็นออกมา แต่ถ้าเมื่อไรคุณเป็นล้านหกเนี่ยแล้วคุณทำบอกว่าภาพใหญ่คุณทำทั้งหมดเลยเนี่ยเรากลัวมันจะเละ
อืม อืม
เพราะว่าการทำงานทั้งสี่ภาคเนี่ยคุณคุณไม่ได้มีสี่มือนะ
อืม
แล้วถ้าคุณทำทีเดียวกันเนี่ย มันมันเหนือ มัน มันจะไม่ไม่คล่องตัว
อืม
นะ
อืม อาจารย์แล้วอย่างการที่แบบเราอ่า ที่อาจารย์บอกไงว่า
สามจีนห้าไทย
สามจีนห้าไทยแต่ของอะ อืม
ถูกไหม
มันก็เปลี่ยนไปได้ทั้งนั้นแหละ
ทำไมถึงเปลี่ยนไม่ได้ Standard หนึ่งศูนย์ห้า อี
อืม
ถูกไหมก็ไปตามบัญชีจัดสรร ของแต่ละหน่วยงาน
อืม อืม
มันก็จะส่งไปที่สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขตหนึ่ง
อืม
เขตสองเอ่อเขตหนึ่งที่ที่จังหวัดเลย ทั้งของปหนึ่งมหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เขตหนึ่งทำไมถึงต้องเขตหนึ่งเพราะเขตหนึ่งเป็นเขตที่อยู่ใจกลางจังหวัด
อืม
แล้วมีศักยภาพคนพร้อมอะไรพร้อม
อืม อืมอืม
เขตหนึ่งก็จะดำเนินการเรียกเขตสองเขตสามมารับเครื่องไปตามจำนวนแล้วก็ไปแจก
อืม
เขตแต่ละเขตก็แจกลงโรงเรียน
อืม
ก็เขาก็จะเรียกผอโรงเรียนให้หรือเจ้าหน้าที่โรงเรียนครูมารับไปตามจำนวนนักเรียน
อืม อืม อืม
ไปถึงตรงนั้นน่ะ ไปถึงที่จังหวัดเขตหนึ่งเนี่ย เขตจะตรวจนับจำนวนนับเฉยๆนะ
อืม
เพราะไอ้เรื่องเทคนิคตรวจสเปคอะไรเนี่ยมันตรวจที่กรุงเทพไปแล้วที่โกดัง
อืมอืม
ว่าเครื่องนี้ได้ ถ้าไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีการส่งไปต่างจังหวัด
ไม่ผ่าน อืม
ผ่านตรงนี้แล้วไปตรวจ เหมือนการตรวจจะมีสองขั้น
อืม
ตรวจที่กรุงเทพโดยตรวจเรื่องของความ ถูกต้องตามสเปค
อืม
ตรวจที่เขตพื้นที่ตรวจถูกต้องตามจำนวน
อืม
นับจำนวนแล้วสองอันมาชนกัน
อืม
เบิกเงิน
อืม อืม
โอเคไหม นิ้ว
อืม
เจ็ดนิ้ว นี่ก็คือเจ็ดนิ้ว
อืม
อย่างนี้
เจ็ดนิ้วของปหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่เจ็ดนิ้วตรงนี้วางจะได้
อืม
ปีที่แล้ว
อืม
เนี่ยจะเห็นว่าเจ็ดนิ้ววัดจากนี่นี่เจ็ดนิ้ว
ต่าง
สี่สิบหกนิ้วทุกโรงเรียนแล้ว
สำหรับ อืมสี่สิบหกนิ้ว
เอ่อ
อาจารย์คะอย่างนี้เป็นงบของใครจะลงทุนเรื่องจอก็เป็นของโรงเรียน
ของงบทางราชการที่สวทจัดไป
จัดไปอืม
จัดไปยังไม่ใช่ของประมูล อันนี้คือเขามาโม้ให้เราดูไง เราก็บอกเฮ้ยโม้มา เราต้องการสองแกนจริง
อืม
ไม่เสมือนไอ้แบบเทียมอ่ะ แบบกระเทยอ่ะ
อืม อืมอืม
สองแกนกระเทยกระเทยมีสองแกน สี่จุดศูนย์ ไปต้นไปเนี่ยเสนอมา สี่จุดหนึ่ง
อืม
คุณจะเอา สี่จุดห้า มาก็ได้ ไม่มีใครดูแล้วไม่มีประเด็นอะไรเลยที่สำคัญ ไม่สำคัญก็ยืนตามสเปคเดิม
อืม เดิมอืมลอง
เอ่อจบ